สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะอยู่กับผมเมื่อเขาแล้วครับจานเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับเนาะแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องผมได้สั่งเถื่อนบั้งไฟหกหุนท่ออินเตอร์มาเนาะครับ นี่เพิ่นส่งมาให้แล้วเนาะครับนี่ส่งมาจากจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะพี่น้อง ผมสิแกะแกะเบิ่งเนาะพาพี่พาน้องแกะเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ว่ามันสิงามบ่เนาะครับเนาะเป็นไม้หยังแต่ แต่ผมเคยสั่งมาแต่ก่อนเนาะครับมันเป็นไม้ดู่เนาะครับ ไม้ดู่เนื้อมันสิหอมเนาะ กลิ่นมันสิหอม นี่เนาะครับเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง เปิดกลิ่นมากหอมแล้ว <laughs> นี่เนาะครับนี่ เป็นไม้ดู่เนาะนี่ ผมสั่งมา สอง ร้อยคู่เนาะครับพี่น้อง แต่ว่า ท่ออินเตอร์มัน มันบ่ได้มันมันบ่ค่อยมีเนาะครับช่วงนี้มันหายากผมก็เลยสั่งมาบ่หลายสุเทื่อผมสั่งมาแต่ละหก หกร้อยโตเนาะครับสามร้อยคู่ ร้อยอันเนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับเถื่อนเป็นลักษณะนี้เนาะ หอม หอมไหมดู <laughs> นี่นะครับนี่พี่น้องเถื่อน ท่ออินเตอร์นะครับหกหุนท่ออินเตอร์ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ทักเฟซมาพอได้เนาะ เฟซผมเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้องทักมา เดี๋ยวผมสิขายให้เนาะครับเนาะ ทักมาทางนั้นเนาะ นี่ฮะให้เบิ่ง ถ้ามีคนสั่งหลายผมก็สิสั่งมาอีกเนาะครับพี่น้องนี่ นี่เนาะครับอู้มีตัวงามเลย หูในมันหูในนี่หูใน ประมาณ สิบมิลเนาะครับนี่หูหูในตัวนี้ฟังในตัวนี้นี่ ไม่ดู ครับ สวยงามมากครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเราแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่องเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ